ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่นำเสนอเรื่องราวของเครื่องจักรสงครามและเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยจากทั่วโลก เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้รับข้อมูลที่ทันสมัยและน่าสนใจเกี่ยวกับพลังทางทหาร วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ทางการทหารรุ่นใหม่ล่าสุดจากรัสเซียที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ Ka-60 Kasatka เวอร์ชันใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงและอัปเกรดเทคโนโลยีเพื่อรองรับภารกิจยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ Ka-60 Kasatka หรือที่รู้จักกันในชื่อฉลามเพชฌฆาตแห่งท้องฟ้า เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางที่ออกแบบโดยคามุบริษัทผลิตเฮลิคอปเตอร์ที่มีชื่อเสียงของรัสเซีย จุดเด่นของ Ka-60 คือการใช้ระบบโรเตอร์ร่วมแกนแบบ coaxial ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคามูฟทำให้สามารถควบคุมทิศทางได้ดีในพื้นที่จำกัด เหมาะอย่างยิ่งกับภารกิจทางยุทธวิธีในพื้นที่ป่าเขา เมืองหรือสมรภูมิที่มีสิ่งกีดขวางหนาแน่น ในเวอร์ชันใหม่ปี 2026 Ka-60 ได้รับการพัฒนาอย่างลึกซึ้งทั้งในด้านโครงสร้าง ระบบควบคุมและระบบป้องกันตัวเองลำตัวใช้วัสดุคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทกจากการยิงปืนเล็กหรือกระสุนแรงดันต่ำ ระบบเกราะของนักบินถูกพัฒนาให้สามารถป้องกันการยิงจากอาวุธเบา และมีระบบเบาะนิรภัยที่สามารถดูดซับแรงกระแทกจากการลงจอดฉุกเฉินได้ ระบบขับเคลื่อนของ Ka-60 ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเมซ่าอาดิเดนรุ่นปรับแต่งเฉพาะเพื่อให้มีแรงขับที่ดีขึ้นและใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยบินไกลกว่า 700 กิโลเมตร เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนเคลื่อนย้ายกำลังพลหรือแม้กระทั่งกู้ภัยในพื้นที่ห่างไกล ภายในห้องโดยสารสามารถบรรทุกทหารได้สูงสุด 14 นาย หรือบรรทุกสัมภาระได้มากกว่า 2,500 กิโลกรัม ในเวอร์ชันพิเศษสำหรับภารกิจจู่โจมยังสามารถติดตั้งอาวุธเบา เช่นปืนกลหนักหรือจรวดนำวิถีขนาดเบา ทำให้สามารถเข้าโจมตีหรือคุ้มกันภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกยกระดับให้ทันสมัย มีเรดาร์ตรวจจับรอบตัวระบบสื่อสารเข้ารหัสระบบนำทาง GPS และระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบดิจิทัลที่สามารถถ่ายทอดภาพและเสียงแบบเรียลไทม์ไปยังฐานบัญชาการ นอกจากนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนหรือเฮลิคอปเตอร์อื่นๆได้อย่างลื่นไหลในแนวคิดของสงครามเครือข่าย ระบบป้องกันตัวของ Ka-60 ก็ไม่ธรรมดามีระบบตรวจจับการล็อกเป้าจากขีปนาวุธ ระบบปล่อยแสงอินฟราเรดเพื่อหลอกล่อหัวนำวิถี และยังสามารถติดตั้งระบบปล่อยแผ่นฟอยล์หรือแฟลร์เพื่อเบี่ยงเบนวิถีของขีปนาวุธแบบนำความร้อน Ka-60 ยังสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายทหาร การส่งเวชภัณฑ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือการลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์ ความยืดหยุ่นเหล่านี้ทำให้หลายประเทศให้ความสนใจในการจัดหามาใช้งาน โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีพื้นที่ภูเขาและป่าไม้เป็นจำนวนมาก สำหรับประเทศไทยการมีเฮลิคอปเตอร์แบบ Ka-60 อาจเป็นการเสริมขีดความสามารถทางยุทธวิธีให้กับกองทัพได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย การรักษาความมั่นคงภายใน และการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ทุรกันดาร ซึ่งเป็นสิ่งที่เฮลิคอปเตอร์ทั่วไปอาจเข้าถึงได้ยาก แม้ว่าปัจจุบันไทยยังไม่มีการประกาศจัดหา Ka-60 อย่างเป็นทางการแต่ด้วยคุณสมบัติอันโดดเด่นทั้งในด้านสมรรถนะความคล่องตัวและความสามารถรอบด้าน ก็ถือว่า Ka-60 เวอร์ชัน 2026 เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ และอาจกลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการปรับปรุงกองกำลังทางอากาศของไทยในอนาคตอันใกล้ จากข้อมูลที่เปิดเผยล่าสุดรัสเซียมีแผนที่จะจัดแสดง Ka-60 รุ่นใหม่ในงานแสดงอาวุธนานาชาติ ARMY 2026 ซึ่งจะมีการโชว์ฟังก์ชันอัตโนมัติ การบินแบบไร้นักบินสำรอง และการเชื่อมต่อกับระบบ AI เพื่อวิเคราะห์สภาพสนามรบแบบเรียลไทม์ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ยิ่งทำให้ Ka-60 ก้าวล้ำหน้ากว่าเฮลิคอปเตอร์ในระดับเดียวกันจากประเทศอื่นๆ ในแง่ขององค์การออกแบบ Ka-60 มีความทันสมัยดูดุดันตามแบบฉบับของคามูพร้อมดีไซน์ที่ลดการสะท้อนของเรดาร์ ซึ่งทำให้มีโอกาสรอดจากการตรวจจับของข้าศึกสูงขึ้น เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่สอดคล้องกับการทำสงครามในศตวรรษที่ 21 ท้ายที่สุดนี้ความสำคัญของ Ka-60 Kasatka ปี 2026 ไม่ได้อยู่ที่แค่ความเร็วหรืออาวุธ แต่คือความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบอื่น ๆ อย่างมีประสิทธิภาพ การเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์ทั้งการรบและการช่วยเหลือ ตรงนี้เองที่ทำให้หลายประเทศทั่วโลกจับตามอง และเป็นไปได้ว่าในอนาคตประเทศไทยอาจมีโอกาสได้ทดลองหรือจัดหาเข้าประจำการ หากพี่น้องชาว Thai War Machines คิดว่า Ka-60 Kasatka เหมาะกับการใช้งานในไทยหรืออยากให้เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นใดเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ